เจริญสุขท่านสาธุชนและท่านผู้ฟังผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่าน ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการธรรมะสู่สันติ วันนี้ขอนำท่านผู้ฟังเข้ามาศึกษาธรรมะ กับทางรายการ โดยเฉพาะวันนี้ได้อาราธนาพระอาจารย์มหามนตรีขันติสาโรปริญญาธรรมเก้าประโยค วิทยากรประจำรายการของเราอีกท่านหนึ่งจะมาให้ความรู้แก่ท่านผู้ฟังในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะบางทีเราประ ประพฤติปฏิบัติดำเนินชีวิตอยู่ในปัจจุบันนั้นปัญหาบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราและบางทีก็มองหาทางแก้ไขไม่ออกถ้าเราไม่ใช้ธรรมะไม่ใช้สติไม่ใช้ปัญญาบางทีอาจจะทำให้เราแก้ไขปัญหาแบบผิดพลาดไปได้แต่ถ้าเราได้สดับรับฟัง ธรรมะอันเป็นสาระ จากพระพุทธศาสนาแล้วจะทำให้เราเห็นช่องทางในการดำเนินชีวิตอย่างน้อยถ้าเราเกิดปัญหาหนักอกหนักใจเราก็พอจะได้ เห็นแสงสว่างในการที่เราจะ ค่อยๆพินิจพิจารณาแก้ไขปัญหานั้นๆให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยสติด้วยปัญญาไม่หลง ตามอารมณ์ชั่ววูบในการตัดช่องน้อยแต่พอตัว ทำสิ่งที่เป็นโทษแก่ตนเองและครอบครัว ทำนำความ เสื่อมเสียนำความวิบัติฉิบหายมาสู่สังคมโดยส่วนรวม วันนี้จะได้ นำท่านผู้ฟังเข้ามารับฟังธรรมะจากพระอาจารย์มหามนตรีขันติสาโรปริญญาธรรมเก้าประโยค และ ขอเชิญท่านผู้ฟังทุกท่าน มาตั้งใจติดตามรับฟังสารธรรมจาก พระอาจารย์มหามนตรีขันติสาโรในเรื่อง การแก้ปัญหา ขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังพร้อมกัน
เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้จะได้บรรยายธรรมเรื่องการแก้ปัญหา เพื่อสร้างเสริมเพิ่มพูนปัญญาบารมี และเพื่อเป็นแนวทางแห่งการดำเนินชีวิตที่ดีมีประโยชน์สืบไป ก่อนที่จะเริ่มการบรรยายธรรม อาตมาภาพขอฝากคำกลอนมาเป็นเครื่องเตือนจิตสกิดใจไว้ณโอกาสนี้ว่า คิดจะแก้ปัญหาที่ถาถม วอนสังคมร่วมด้วยช่วยประหยัด สิ่งฟุ่มเฟือยหรูหราสารพัด ขอให้ตัดอย่าไปใช้ไม่จำเป็น ในยามนี้วอนคนไทยให้ประหยัด ยามที่ชาติไทยลำบากถึงยากเข็ญ ท่านงดจ่ายสิ่งเหลือเฟือเมื่อลำเข็ญ แล้วท่านจะอยู่เย็นเป็นสุขเทิน ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก่อนที่จะได้ฟังธรรมบรรยาย อาตมาภาพจะขอยกเอาบทสาธยายมนต์ ซึ่งสาธุชนทั้งหลายใช้สาธยายทั้งในเวลาเช้าตื่นนอน และก่อนจะเข้านอนมาเป็นหัวข้อบรรยายธรรมความว่า มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง ซึ่งมีปรากฏอยู่ในบทถวายพรพระ เพื่อสดุดีคุณของพระพุทธเจ้า เมื่อแปลความไทยแล้วจะได้ความว่า พระพุทธเจ้า พระผู้เป็นที่พึ่งประกอบด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้ที่ยอดเยี่ยมดังนี้ สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานั้น ทรงสละประโยชน์สุขส่วนพระองค์ออกผนวด เพื่อแสวงหาทางหลุดพ้นจากวัฏทุกข์ให้แก่สัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ จนกระทั่งได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว ก็ยังมีพระทัยกอบด้วยความกรุณาตั้งจิตจำนงเพื่อแสดงพระธรรมเทศนาโปรดสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทวดาพระอินทร์พระพรหมพระยายมและยักษ์ ตลอดถึงสัตว์เดรัจฉานโดยทั่วหน้า แม้บางครั้ง พระองค์ต้องได้รับความลำบากยากเข็ญจะต้องประสบอุปสรรคหรือถูกกลั่นแกล้งจากพาลชนที่คิดมุ่งร้ายหลายครั้ง พระองค์ก็ได้ชัยชนะต่อศัตรูหมู่มารพวกนั้นมาได้ทุกครั้งทุกครา นี่เป็นอุทาหรณ์ให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่กำลังประสบภัยทางด้านเศรษฐกิจอยู่ในเวลานี้ ขอให้มีกำลังใจฟันฝ่าอุปสรรคที่มากีดขวางทางดำเนินชีวิต อย่าได้ถอดใจยอมแพ้เอาเสียง่ายๆจงต่อสู้กับความลำบากกายใจต่อไปอย่าได้ท้อถอย จงเห็นอุปสรรคที่อยู่เบื้องหน้าเป็นคู่ต่อสู้เพื่อความอยู่รอดแห่งชีวิต ใช้สติปัญญาแก้ปัญหาเศรษฐกิจโดยอาศัยหลักธรรมดำเนินชีวิต ในที่สุดเราก็จะได้รับชัยชนะต่ออุปสรรคที่เป็นขวากหนามได้ในไม่ช้า ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ขอเรามาศึกษาชีวิตของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ถูกเหล่าพาลชนทำร้ายหลายครั้ง และพระองค์ก็ได้รับชัยชนะทุกครั้ง ท่านี้ก็เพราะทรงอาศัยเมตตานุภาพ คืออานุภาพแห่งเมตตาที่มีต่อพาลชนเหล่านั้น ในที่สุดพวกพาลก็พ่ายแพ้แก่พระบารมีธรรมของพระพุทธองค์ทุกครั้งไป ในที่นี้จะนำเรื่องราวที่พระพุทธองค์ทรงชนะหมู่มารเหล่าพาลชนมาแสดงสักสางเรื่องดังต่อไปนี้ คราวหนึ่งพระบรมศาสดาประทับอยู่ที่เขาคิชกูฏ พระเทวทัตต้องการจะปลงพระชนพระบรมศาสดา จึงคบคิดกับเจ้าอาชาติศัตรูเจ้าเมืองมคธ ให้ท้าวเธอจัดหานายขมังธนูผู้ยิงธนูแม่นมาให้พระเทวทัตจัดการ วางแผนฆ่าพระพุทธเจ้า พระเทวทัตส่งนายขมังธนูชุดแรกไปปลงพระชนพระพุทธเจ้าสองคน และกำชับไว้ว่าเมื่อจัดการปลงพระชนพระศาสดาแล้วให้หนีไปทางโน้นทางโน้น ท่านี้ก็เพราะตนได้เตรียมนายขมังธนูชุดที่สองเอาไว้ฆ่าปิดปากนายขมังธนูชุดที่หนึ่ง เตรียมจัดนายขมังธนูชุดที่สามเอาไว้ฆ่าปิดปากนายขมังธนูชุดที่สอง จัดการฆ่าปิดปากกันเป็นทอดทอดไปทั้งนี้เพราะต้องการปกปิดความชั่วที่ตัวกระทำเอาไว้ แต่ด้วยอานุภาพแห่งเมตตาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นายขมังธนูทุกชุดก็ได้มีโอกาสสดับพระธรรมเทศนาของพระทศพลได้บรรลุอริยผลและรอดพ้นจากความตาย การปลงพระชนโดยให้นายขมังธนูของพระเทวทัตจึงไม่สำเร็จผล ทั้งนี้ก็เพราะอานุภาพแห่งเมตตาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อีกคราวหนึ่งพระเทวทัตวางแผนปลงพระชนพระศาสดาขณะที่พระองค์กำลังเสด็จขึ้นไปยอดเขาคิชกูฏ พระเทวทัตอยู่บนยอดเขากลิ้งศิลาลงมาหมายว่าจะกลิ้งศิลาทับพระพุทธองค์ แต่ก็พลาดจนได้เพราะก้อนหินกลิ้งไปกระทบแง่เขาหินแตก สะเก็ดหินจึงกระเด็นไปกระทบพระบาทพระพุทธเจ้าเป็นเหตุให้ห่อเลือดขึ้นทันที แต่ได้อาศัยยาประคบบาดแผลของหมอชีวกโกมารภัจ พระบาทของพระพุทธองค์ก็ได้หายเป็นปกตินี่ก็เพราะเมตตานุภาพแห่งพระพุทธองค์อีกเช่นกัน ครั้งสุดท้ายพระเทวทัตคบคิดกับเจ้าอาชาติศัตรูรับปล่อยช้างนาราคีรีที่กำลังตกมันซ้ำยังกรอกสุราเข้าไปในปากอีกสิบหกไห เพื่อจะให้ช้างเมามันยิ่งขึ้น พระเทวทัตปล่อยช้างไปในขณะที่พระพุทธองค์พร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป กำลังเดินรับอาหารบิณฑบาตอยู่สองฟากถนน เป็นเหตุให้ผู้คนแตกตื่นช้างวิ่งปรีตรงไปหาพระพุทธเจ้า แต่ด้วยอานุภาพแห่งเมตตาช้างได้ไปหมอบอยู่ตรงพระพักตร์พระพุทธองค์อย่างน่าอัศจรรย์ เหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะช้างนาลาคิรีระลึกถึงชาติปางก่อนที่เคยเป็นช้างอยู่ในป่าขณะกำลังตกอยู่ในลมเลนพิษ ไหลหมุนวนเข้าศูนย์กลาง ดังกับว่าน้ำวนฉะนั้น ช้างเชือกนั้นหมุนไปตามแนววิถีโคลนในลมเพเลนพิษนั้น ขณะนั้นพระพุทธเจ้าในชาตินั้นเป็นฤาษีอยู่ในป่า ด้วยจิตเมตตาจึงไปหาเถาวัลย์ใหญ่มา พันปลายข้างหนึ่งเข้ากับต้นไม้ใหญ่ แล้วโยนปลายข้างหนึ่งลงไปให้ช้างเชือกนั้น ช้างใช้งวงรับเถาวัลย์สามารถดึงเอาตัวเองให้หลุดพ้นจากลมเลนพิษนั้นได้ พอมาในชาตินี้ช้างนาลาคิรีซึ่งก็คือช้างเชือกนั้นในชาติก่อน ระลึกถึงอุปการะคุณของผู้มีพระคุณต่อตนเองจึงไม่เนรคุณต่อผู้มีพระคุณ ทั้งนี้ก็ด้วยอาศัยเมตตานุภาพของพระพุทธองค์โดยแท้ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายการที่จะเอาชนะอุปสรรคที่เป็นขวากหนามต่อการดำเนินชีวิตได้นั้น ต้องอาศัยกำลังใจที่เข้มแข็งต่อสู้ และความอดทนเป็นเบื้องหน้า ใช้สติปัญญาพิจารณาหาหนทางดำเนินไปสู่ความสำเร็จเป็นเบื้องปลาย คล้ายๆกับพวกที่หลงผิดไปติดยาเสพติดยาบ้ายาม้ายาอียาฉีดผงขาว ติดดื่มเหล้าติดสูบบุหรี่ เมื่อท่านตั้งใจจะเลิกสิ่งเสพติดให้โทษพวกนี้ จะต้องใช้กำลังใจเด็ดเดี่ยวอดทน และใช้สติปัญญาพิจารณาเห็นโทษของสิ่งเสพติดเหล่านี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่จะนำความหายนะเสียหายมาให้แก่ชีวิตของตนตลอดถึงคนในครอบครัว และสังคมสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา บางคนเสพยาบ้าเข้าไปไม่สามารถควบคุมสติได้ทำร้ายร่างกายบิดามารดาผู้มีพระคุณต้องถูกจับไปรับโทษทัณฑ์ในคุกในตาราง ซ้ำยังถูกพี่น้องสาปแช่งถูกสังคมตราหน้าเอาว่าเป็นลูกเนรคุณ นี่เป็นโทษที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน ครั้นล่วงลับไปแล้วเกิดมาใหม่หากมีบุญเพียงพอได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็ต้องมีอวัยวะแขนขาพิการไปอีกห้าร้อยชาติ เพราะทำร้ายผู้สร้างอวัยวะแขนขาให้แก่ลูก ต้องไปเกิดเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาห้าร้อยชาติเพราะทำร้ายพ่อแม่ผู้เป็นครูบาอาจารย์คนแรกของลูก ต้องไปเกิดเป็นคนยากจนทำกินไม่ขึ้นอีกห้าร้อยชาติเพราะทำร้ายพ่อแม่ผู้ให้ทรัพย์สินเงินทองเลี้ยงดูผู้ให้ทรัพย์แก่ลูกมาลงทุนทำกิจการค้าขาย บางคนเสพยาบ้าหนักถึงกับฆ่าตัวตายไปตกนรกหมกไหม พอเกิดใหม่ต้องไปฆ่าตัวตายอีกห้าร้อยชาติ นี่คุ้มกันหรือไม่ โปรดเลิกเสียเถอะเยาวชนที่น่ารักทั้งหลาย อาตมาภาพขอให้กำลังใจแก่ทุกท่านที่กำลังหลงผิดและคิดจะเลิกขอให้กำลังใจสู้ชีวิตและอดทนด้วยบทประพันธ์นี้ว่า ชีวิตใครใครก็รักอยากหวงแหน สิ่งที่แสนจะรักก็อยากถนอม ใครที่เคยขืนขมอย่าตรมตรอม สิ่งแวดล้อมชักเราไปให้เมามัว บัดนี้เธอสำนึกได้หายหลงผิด จงตั้งจิตให้ถูกทางห่างความชั่ว เพื่อนพ้องยังน้อมรับเธอกลับตัว โลกมัวซัวโปรดทิ้งไว้ใต้บาดาล ใครที่เคยหลงผิดหากคิดได้ กำลังใจเรี่ยวแรงต้องแข็งขัน อดทนสร้างชีวิตใหม่ให้ชื่นบาน เหมือนทิพทานชโลมใจให้รื่นรม ราตรีมืดแล้วสว่างเป็นข้างขึ้น ใครขมขื่นแล้วหายช้ำดูงามสม หนีบาปมาสร้างกุศลคนนิยม ทุกสังคมยินดีรับเธอกลับมา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ในโลกนี้ไม่มีใครหรอกที่จะโชคดีโดยไม่มีโชคร้ายเลยในชีวิต และก็เช่นเดียวกันก็ไม่มีใครที่โชคร้ายโดยไม่มีโชคดีในชีวิต คนเราเกิดมาในโลกนี้ก็ต้องพบคนดีบ้างพบคนชั่วบ้างมีโชคบ้างอับโชคบ้างมีสุขบ้างมีทุกข์บ้างสลับกันไปตามวงจรแห่งโลกธรรม ไม่มีใครหนีวงจรแห่งโลกธรรมนี้ไปได้ ผู้มีปัญญารู้เท่าทันโลกธรรมเท่านั้น ย่อมอยู่เหนือโลกธรรมนี้ไปได้ตลอด ในข้อนี้มีเรื่องของครอบครัวเศรษฐีผู้หนึ่งเป็นตัวอย่าง ในบ้านหลังหนึ่งมีเศรษฐีภรรยาและลูกชายคนเดียวรวมเป็นสามคนในบ้านหลังนั้น ที่บ้านเศรษฐีเขาเลี้ยงม้าหนุ่มไว้ตัวหนึ่งสำหรับลูกชายเอาไว้ขี่เล่น วันหนึ่งม้าตัวนั้นหายออกจากบ้านไปโดยไม่ทราบว่าใครขโมยเอาไป แม่และลูกต่างก็เศร้าโศกเสียใจเพราะม้าตัวโปรดหายไป เศรษฐีผู้มั่นในการปฏิบัติธรรมพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแท้แน่นอนในชีวิตประจำวันเพราะมีประสบการณ์ทางโลกมานานจึงกล่าวสอนคนทั้งสองนั้นว่า เออม้าที่หายไปนะ อาจจะเกิดผลดีแก่เราก็ได้นะใครจะไปรู้ อย่างเช่นบางเวลาเรารีบร้อนออกจากบ้านไปเที่ยว พอเดินไปได้สักพักหนึ่ง บังเอิญนึกขึ้นมาได้ว่าตัวเองลืมเอาเงินติดตัวมาจึงกลับไป ทำให้เสียเวลาเดินทางไปอีกหลายนาที พอออกจากบ้านไปก็ไม่ทันเพื่อนที่เดินทางไปข้างหน้าก่อนแล้ว ปรากฏว่าเดินทางไปได้สักพักหนึ่งก็พบผู้บาดเจ็บซึ่งก็คือเพื่อนที่เดินทางไปก่อนหน้าเรานั่นเองถูกรถเฉี่ยวบาดเจ็บต้องไปนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแทนที่จะได้ไปเที่ยวสนุกสนาน นี่คือผลดีของความล่าช้าเพราะเสียเวลาไปบ้างนิดหน่อย แม่และลูกชายฟังแล้วก็พอคลายเศร้าโศกลงไปได้บ้าง สามวันต่อมาม้าตัวนั้นได้พาฝูงม้าป่าเข้ามาบ้านถึงสามสิบตัว แม่และลูกชายก็ดีใจใหญ่เชียว เศรษฐีจึงกล่าวสอนคนทั้งสองนั้นอีกว่าเออระวังนะ ของที่เราได้มานั้นสักวันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่เราก็ได้นะใครจะไปรู้ ยิ่งดังว่าอีกสามวันต่อมาลูกชายนำเอาม้าตัวหนึ่งซึ่งเป็นม้าป่าที่ได้มาใหม่นั้นไปขี่เล่นปรากฏว่าพลัดตกลงมาแขนหัก แม่เสียใจใหญ่เชียว เศรษฐีก็สอนอีกว่าเออ บางทีลูกชายของเราแขนหักอย่างนี้นะอาจจะเกิดผลดีแก่เราก็ได้นะใครจะไปรู้ คราวนี้ภรรยานึกหัวเราะเยาะหนึ่งในใจว่าเออแขนหักจะมีผลดีได้อย่างไร เดี๋ยวได้แต่เพียงคิดเท่านั้นแหละไม่ได้โต้ตอบอะไรหรอก การต่อมาก็มีการเกณฑ์ทหารปรากฏว่าลูกชายเศรษฐีไม่ได้ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารเพราะแขนพิการแม่ดีใจใหญ่เชียว เศรษฐีจึงกล่าวสอนอีกว่าเออระวังนะ บางทีลูกชายของเราที่ไม่ได้ถูกเกณฑ์ไปเป็นทหารน่ะอาจจะก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่เราก็ได้ในวันข้างหน้านะใครจะไปรู้ ช่วงนั้นเกิดสงครามชายแดน หกเดือนต่อมากองทหารที่รบกับข้าศึกศัตรูอยู่ที่ชายแดนต้องสูญเสียสัตว์พาหนะไปมากมาย จึงต้องมีการขอสัตว์พาหนะจากครอบครัวที่ลูกชายไม่ได้เป็นทหาร ปรากฏว่าเศรษฐีต้องเสียม้าไปสามสิบเอ็ดตัวให้แก่กองทัพ เพื่อจะได้ต่อสู้กับข้าศึกศัตรูต่อไป แม่และลูกต่างก็เศร้าโศกเสียใจใหญ่เชียว เศรษฐีจึงกล่าวสอนคนทั้งสองอีกว่าเออบางทีเราสูญเสียม้าไปนั้นนะอาจจะเป็นผลดีแก่ครอบครัวของเราก็ได้นะใครจะไปรู้ หกเดือนต่อมาได้รับข่าวว่ากองทัพปราบข้าศึกศัตรูออกไปนอกชายแดนของประเทศได้หลังจากที่ได้รับบริจาคม้าจากประชาชนเพื่อเอาไปรบกับข้าศึกศัตรู เมื่อได้รับชัยชนะทางราชการจึงได้ประกาศเกียรติคุณแก่ทหารหาญทุกท่านและยกย่องประชาชนให้การสนับสนุนกองทัพเป็นอย่างดีพร้อมกับคืนม้าสามสิบเอ็ดตัวแก่เศรษฐี ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายนิทานชาดกเรื่องนี้เป็นนิทัศนะอุทาหรณ์เตือนสติทุกท่านให้ได้ทราบว่าเมื่อก่อนนี้เศรษฐกิจในประเทศไทยเรารุ่งเรืองเราอาจจะเคยฟุ้งเฟ้อหรูหรามาแล้ว แต่บัดนี้ประเทศไทยของเราอยู่ในภาวะตกระกำลำบากเศรษฐกิจฝืดเคืองมาก จึงขอให้ทุกท่านจงทำใจอย่าดีใจเมื่อได้มากและอย่าเสียใจเมื่อเสียมาก ตั้งมั่นอยู่ในธรรมวางใจให้เป็นกลางสิ่งใดควรมีหรือไม่ควรมีสิ่งใดควรเสียหรือไม่ควรเสียจงไตร่ตรองให้ถ่องแท้ด้วยสติปัญญาขอให้นึกถึงผู้นำครอบครัวอย่างเศรษฐีที่นำมาเล่าให้ทุกท่านได้สดับฟังไปแล้ว ทุกท่านทำใจได้วางใจได้แล้วความอยู่เย็นเป็นสุขสำราญจะเกิดมีแก่ทุกท่าน อาตมาภาพได้แสดงธรรมบรรยายโดยยกเอาพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมศาสดาที่มีต่อปวงประชาทั้งหลาย เพื่อเตือนใจให้สาธุชนทั้งหลายได้ต่อสู้กับอุปสรรคเอาชนะขวากหนามแห่งชีวิตก็ขอความดีมีชัยชนะจงอุบัติบังเกิดแก่สาธุชนทั้งหลายทั่วหน้ากัน ขออำนวยอวยชัยให้ทุกท่านมีความเกษมสารสุขหันษามีลาภยศสรรเสริญรวยเงินตราพร้อมวาสนาบารมีโชคดีเทินขอเจริญพร
ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง การบูชาในสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด ขอเชิญกราบนมัสการบูชาพระประธานพุทธชัยมงคล และพระคู่บารมีพระประธาน ที่ประดิษฐานณอุโบสถวัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี และเชิญกราบนมัสการบูชา พระบรมสารีริกธาตุที่สำคัญอีกมากมาย การกราบนมัสการบูชา ในสิ่งที่ควรบูชา ย่อมนำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต พิเศษเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เปิดโอกาสให้สาธุชนกราบนมัสการบูชาอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป เดือดร้อนมีทุกข์ใจ เข้าวัดไซกราบพระพุทธชัยมงคล สาธุชนกำลังติดตามรับฟังรายการธรรมะสู่สันติ ซึ่งเป็นรายการธรรมะของวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี ที่สาธุชนได้รับฟังจบไปนั้นก็เป็นธรรมะ ของพระอาจารย์มหามนตรีขันติสาโร เปรียญธรรมเก้าประโยค ซึ่งแฝงไปด้วยสารธรรมในการแก้ไขปัญหาชีวิตมีตัวอย่างประกอบคือ ธรรมะใน ชาดกในธรรมบทต่างๆที่พระอาจารย์ยกมาแสดงให้สาธุชนได้ฟังได้เห็นตัวอย่างอย่างชัดเจนในการแก้ไขปัญหาของบัณฑิตในกาลก่อน วันนี้ช่วงท้ายรายการอาตมาก็มี ธรรมะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณท่านได้แสดงออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์เป็นประจำทุกวันอาทิตย์สัปดาห์ที่สามของเดือนมาฝากท่านผู้ฟังก่อนที่จะ จากกัน ท่านบอกว่าบัณฑิตผู้มีปัญญาอันเห็นชอบ ย่อมสามารถถือเอาประโยชน์สุขในปัจจุบันได้ เพราะว่าท่านย่อมพิจารณาโดยถ่องแท้แล้ว เห็นโทษของความเกียจคร้านความสำรวยความหยิบโยงในกิจการงาน ว่าไม่สามารถนำไปสู่ความสำเร็จหรือความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้ และเห็นคุณของความขยันหมั่นเพียรด้วยความตั้งใจด้วยความตั้งใจจริง ด้วยความอดทนต่อความยากลำบากในการประกอบกิจการงาน เป็นทางไปสู่ความสำเร็จ และทางเจริญรุ่งเรืองได้ จึงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร ด้วยความตั้งใจจริงความเข้มแข็งอดทนไม่ย่อท้อในการประกอบกิจการงาน นี่แหละถ้าท่านใดมีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจ ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาชีวิตได้ สมดังบาลีพระพุทธภาษิตที่ตรัสไว้ ใน ขุททกนิกาย ความว่า ปฏิรูปการี ทุรวาอุฏฐาตา วินท วินทเตทนังแปลความว่า คนมีหน้าที่ มีกิจการงาน ขยันหมั่นเพียรทำกิจการงานให้เหมาะสม ย่อมหาทรัพย์ได้ ท่านย่อมพิจารณาเห็นโทษของการไม่รู้จักหาทรัพย์ ที่หามาได้ให้ใช้ไปนานๆความไม่รู้จักมัธยัสถ์เก็บออม ให้ทุนทรัพย์เพิ่มขึ้น ว่าเป็นทาง ให้ไม่อาจจะตั้งตัวได้ย่อมพิจารณาเห็นคุณของการรู้จักถนอทนุถนอมรักษาทรัพย์ ให้ได้ใช้นานๆไม่ใช้ทิ้งทิ้งขว้างๆและเห็นคุณของการรักษาทรัพย์ เก็บออมที่หามาได้โดยสุจริตให้เพิ่มพูนขึ้นโดยธรรม ว่าเป็นทางให้ตั้งตัวได้ จึงเป็นผู้ประกอบด้วยการรักษาทรัพย์รู้จักมัธยัสถ์เก็บหอมรอมริบ ทุนทรัพย์ให้เพิ่มพูนขึ้นย่อมตั้งตัวได้ สมดังพระบาลีพุทธภาษิตว่า อัปปเกนะปิเมธาวี ปาพเตนะวิจักขโน สมุทถาเปติอัตตานัง อนุง อักขิงวะ สันทมัง แปลความว่า ผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาดย่อมตั้งตัวได้ด้วยต้นทุนแม้น้อยเหมือนคนก่อไฟกองน้อยให้เป็นกองใหญ่ได้ฉะนั้น และ ท่านย่อมพิจารณาเห็นโทษของการคบคนพาลปัญญาโฉดเขลา ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษ หรือคนชั่วคนขาดศีลขาดธรรม เป็นที่ รังแต่จะนำตนไปสู่ความเสื่อม เป็นโทษเป็นความทุกข์ความเดือดร้อน ดังมีพระบาลี ว่า ทุกโขพาเลหิสังคโม แปลความว่าคบคนพาลสมาคมกับคนพาล ย่อมนำทุกข์มาให้ และพิจารณาเห็นการคบบัณฑิตว่าเป็นผู้มีปัญญาทางเจริญทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริงและก็คบท่านเหล่านั้นสมดังพระพุทธภาษิตว่าสุขโขหเวสัพ ปุริเสนะสังคโม การสมาคมกับสัตบุรุษ นำมาซึ่งความสุขแท้ นี่ก็เป็นคติธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระภาวนาวิสุทธิคุณซึ่งนำมาจาก ส่วนหนึ่งของปาฐกถาธรรม สำหรับวันนี้เวลาของทางรายการก็หมดลงเพียงเท่านี้ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจโปรดติดตามรับฟังสารธรรมจากทางรายการได้ในครั้งต่อไป ก่อนจากกันอาตมาภาพขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงมาปกปักอภิบาลคุ้มครองรักษาสาธุชนผู้ฟังทุกท่านให้เป็นผู้ปราศจากทุกโศกโรคภัยและสัพพะอุปอันตรายทั้งปวงเป็นผู้มีอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรืองในกิจการงานโดยชอบสุขสมบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติ ทุกท่านทุกคนเทอญเจริญพร